อ๋อสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า ก็ในช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็อยากให้เราที่จะมาร่วมขอบคุณพระเจ้าด้วยกันผ่านไลฟ์ด้วยกันนะคะ จากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อที่หนึ่งจงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า จงร้องทูลออกพระนามพระองค์จงให้บรรดาพระราชกิจของพระองค์แจ้งแก่ชนชาติทั้งหลาย ก็อยากให้เราที่จะมาร่วมร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงแรกนะคะ ทุกวันเวลา
ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเป็นล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเป็นล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยา อยู่ พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยังอยู่ พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ให้เราที่จะเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ให้เราที่จะใช้ช่วงเวลานี้อธิษฐานพูดคุยกับพระองค์ ขอบคุณพระองค์ตลอดวันและคืนที่ผ่านมา ขอบคุณพระองค์ด้วยใจโมทนา ขอบคุณพระองค์แม้ในยามที่เราอ่อนแอ แต่พระองค์ก็ยังประทานพละกำลังมากมายให้เราที่จะสู้ในวันต่อๆไป ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันผ่านบทเพลงนี้นะคะ ขอบพระคุณ
ขอพระคุณ ด้วยใจโมทนา ขอพระคุณ พระองค์บริสุทธิ์ ขอพระคุณ ที่พระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร ขอพระคุณ ด้วยใจโมทนา ขอพระคุณ แด่องค์บริสุทธิ์ ขอพระคุณ ที่พระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร เดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอกลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระองค์ทรงประทานสิ่งดี เพื่อเรา เดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอกลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระองค์ทรงประทานสิ่งดี เพื่อเรา ขอบพระคุณ ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยัง จะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณอันมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบอะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุนยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณอันมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากไม่สับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป โปรด ให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณเสมอไป และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณหมดหัวใจ
ให้เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ขอบคุณพระเจ้าคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่เช้าวันนี้ที่ ให้เราได้มารวมตัวกันในพระวิหารของพระองค์ ให้เราได้มาอยู่ด้วยกันในเช้าวันนี้ ก็ขอฝากมอบ วันนี้ไว้กับพระองค์ฝากมอบวันพรุ่งนี้ไว้กับพระองค์ที่พระองค์จะสถิตกับเราในทุกๆวันด้วย ฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ในพระนามเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้เราที่จะอ่านหลักข้อเชื่อของอัครทูตด้วยกันนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงไว้ที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพ และสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ข้อที่ หนึ่งถึงสาม จงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงอยู่เหนือพระทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณองค์เจ้านาย ผู้ทรงอยู่เหนือเจ้านายทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ
สำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้ก็คือบทเพลงสดุดีแห่งการขอบพระคุณนะครับ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับคริสตจักรของเรานะครับทั้งเดือนนะครับก็เป็นเดือนแห่งการขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมครับเมื่อเราเดินเข้ามาภายในคริสตจักรของเราแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับถูกตกแต่งอย่างสวยงามเลยใช่ไหมครับเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งการขอบพระคุณเลยใช่ไหมครับและในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับให้เราที่จะเตรียมจิตใจของเรานะครับที่จะมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับก่อนอื่นนะครับอยากจะให้เราที่จะทักทายซึ่งกันและกันนะครับบอกคนข้างๆของเราว่า ขอบคุณพระเจ้าครับ ใช่แล้วนะครับ อยากจะให้ทุกๆวันของเราด้วยนะครับ ที่เป็นวันที่เราจะได้ขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่รับชมอยู่ในเวลานี้ด้วยนะครับ หรือว่าพี่น้องหลายคนที่รับชมย้อนหลังนะครับ ให้เราที่จะมาร่วมขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ ร่วมทักทาย ร่วมส่งคอมเมนต์ทักทายเข้ามาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการนมัสการพระเจ้าด้วยกันในวันนี้ด้วยกันนะครับ จากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปในวันนี้นะครับ มาจากสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นบทที่คนอิสราเอลนะครับ เขาใช้ในการขอบคุณพระเจ้าในช่วงเทศกาลต่างๆนั่นเองนะครับ เมื่อเราดูในแต่ละข้อนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นการขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งมีเหตุผลต่างๆมากมายเลยในการขอบพระคุณ และในแต่ละข้อนะครับ ก็จะปิดท้ายด้วยถ้อยคำที่เหมือนกันว่า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในข้อที่เราอ่านไปอย่างเดียวแค่นั้นนะครับ แต่เป็นทั้งบทเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ยี่สิบหกเลยนะครับ อยากให้เรานะครับที่จะเป็นเหมือนกับผู้เขียนสดุดีนะครับ ที่จะได้เขียนบทเพลงขอบคุณพระเจ้าของเราออกมาด้วยตัวของเราเองด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวให้เราดูในสิ่งแรกด้วยกันดีไหมครับ สิ่งแรกก็คือการถวายการขอบพระคุณนะครับ ก็คือบทเรียนที่เราได้รับจากพระวจนะในวันนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือการถวายการขอบพระคุณครับ เมื่อเราดูจากพระวจนะในตอนนี้นะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของคนอิสราเอลนะครับ ด้วยการขอบคุณพระเจ้านะครับ แต่ว่านะครับการเริ่มต้นประวัติศาสตร์นั้นน่ะ มีการเริ่มต้นตั้งแต่การสร้างโลกเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่การทรงสร้างของพระเจ้า นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นก็หมายถึงว่าก่อนที่เราจะมีชีวิตขึ้นมานั้นนะครับ พระเจ้าคือผู้ที่สร้างเราขึ้นมา พระเจ้าคือผู้ที่สร้างทุกสิ่งขึ้นมา และในการขอบพระคุณนั้นน่ะ เราจะต้องขอบคุณพระเจ้าผู้ที่ทรงสร้างเราขึ้นมาด้วย และในปัจจุบันนี้นะครับ ข้อดีของคนอิสราเอลนั้นคืออะไร ก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ลืมประวัติศาสตร์ของพวกเขานั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ทำให้ผู้เขียนสดุดีด้วยนะครับ ในวันนี้ได้เขียนถึงประวัติศาสตร์ในการช่วยกู้ให้รอดของคนอิสราเอล ทำให้เขานะครับได้เห็นถึงการปกป้องการรักษาจากพระเจ้า ได้เห็น ทำให้พระคุณ ทำให้ได้เห็นพระคุณของพระเจ้านะครับ ทำให้เขาได้ขอบคุณพระเจ้า และเราด้วยเช่นกันครับ ที่จะระลึกถึงกระบวนการทางความเชื่อที่เราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และทำให้เราที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของเราด้วยเช่นกัน เดี๋ยวให้เราลองมาพิจารณากันดูดีไหมครับว่าในการขอบคุณของเรานั้นน่ะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆหรือเปล่า หรือว่าขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหรือเปล่า หรือว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเราได้รับสิ่งต่างๆที่ดีเราถึงขอบคุณพระเจ้าหรือเปล่า หรือว่า ช่วงที่เรายากลำบากนั้นเราไม่ขอบคุณหรือเปล่าเราขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นหรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับให้เรามาลองดูชีวิตของดาเนียลสิครับถึงแม้ว่าดาเนียลนะครับเขาจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เลวร้ายใช่ไหมครับเขาก็ยังสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ถ้าเกิดเราลองนึกไปดูนะครับตอนที่ดาเนียลนะครับถูกจับโยนเข้าไปอยู่ในถ้ำสิงโตนะครับในเวลานั้นดาเนียลเองนะครับก็คือผู้ที่ขอบคุณพระเจ้าด้วยเช่นกันและในเวลานั้นเองการขอบคุณของเขาน่ะเป็นเหมือนกับอาวุธที่ใช้ป้องกันเขาจากสิ่งอันตรายต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับจึงทำให้พระเจ้าได้ทรงช่วยเขาออกมาจากถ้ำสิงโต เดี๋ยวให้เราดูในพระวจนะด้วยกันดีไหมครับจากสดุดีบทที่ห้าสิบข้อที่ยี่สิบสามเดี๋ยวให้เราอ่านด้วยกันครับ
ผู้ถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณก็ให้เกียรติเรา เราจะสำแดงความรอดของพระเจ้าแก่ผู้จัดทางของตนอย่างถูกต้อง
ใช่แล้วครับจากพระวจนะในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผู้ที่ถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณให้กับพระเจ้านะครับพระองค์ก็จะทรงประทานความรอดมาให้กับผู้นั้นนั่นเองใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องทั้งหลายในระหว่างที่เรากำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ในตอนนี้เนี่ยให้เราที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยใจขอบพระคุณใช่ไหมครับเมื่อเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราถวายการขอบคุณแก่พระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงประทานพระคุณให้กับเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่สองนะครับก็คือให้ที่เราได้เรียนรู้จากพระวจนะในตอนนี้ก็คือฝึกการขอบคุณซ้ำๆอยู่เสมอใช่ไหมครับ เมื่อเราดูที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกในทั้งบทนะครับเราก็จะเห็นการขอบคุณที่ซ้ำๆอยู่เสมอนั่นเองแล้วทำไมเราจะต้องขอบคุณซ้ำๆด้วยล่ะครับก็เหมือนกับนักเรียนใช่ไหมครับที่จะต้องทบทวนตำราเรียนซ้ำๆอยู่เสมอฝึกจนกว่าจะจำได้ไม่ลืมนะครับฝังลงไปในความจำเลยนะครับหรือว่าเหมือนกับนักกีฬาใช่ไหมครับที่จะต้องฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วทำไมล่ะครับเมื่อลงแข่งขันใช่ไหมครับเวลาเราลงไปในสนามนะการจริงลงไปในสนามจริงน่ะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรใช่ไหมครับดังนั้นน่ะจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่างกายให้พร้อมภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีนั้นนะครับเขาจะต้องทำคะแนนให้ได้และยิงประตูเข้าโกลไปให้ได้นะครับ เราด้วยเช่นกันครับในชีวิตทางความเชื่อของเรานะครับ เราก็จะต้องฝึกซ้อมจนสามารถที่จะยิงประตูให้ได้นะครับ สิ่งที่สามครับที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ด้วยกันก็คือขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างนะครับ เมื่อเราดูจากพระวจนะในตอนนี้แล้วนะครับได้มีการขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณอยู่รอบๆตัวเราเลยนะครับเดี๋ยวให้เราอ่านพระวจนะด้วยกันดีไหมครับในวันนี้จากสดุดีหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับข้อที่หกถึงเก้าเดี๋ยวให้เราอ่านด้วยกันครับ
จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลาย จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างบรรดาดวงสว่างขนาดใหญ่ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างดวงอาทิตย์ให้ครองกลางวัน จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลายให้ครองกลางคืน
พี่น้องครับในเวลาที่เด็กทารกเด็กเล็กๆเกิดลืมตาออกมาดูโลกนั้นน่ะเขาก็ได้หายใจเอาออกซิเจนเข้ามาใช่ไหมครับ เรา เขาไม่รู้หรอกนะครับว่าอากาศที่เขาได้หายใจเข้าไปนั้นน่ะมีค่ามากมายขนาดไหนนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับคนอื่นๆทุกๆคนด้วยนะครับพวกเขานะครับก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งต่างๆรอบตัวนั้นน่ะคือพระคุณที่ได้รับ และไม่ได้ที่จะกลับมาขอบคุณพระเจ้านะครับซึ่งมีคนมากมายครับเขาก็เป็นเช่นนั้นครับได้รับพระคุณต่างๆมากมายที่พระเจ้าทรงประทานให้แต่เขาไม่ได้กลับมาขอบคุณพระองค์นะครับ แต่ว่าผู้เขียนสดุดีนั้นนะครับเขาได้ขอบคุณนะครับสำหรับสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับเขาได้ถวายการขอบคุณกับพระเจ้า เราทุกคนครับพระคุณของพระเจ้านั้นนะครับอยู่ทั่วไปรอบๆตัวของเรานั่นเองครับทั้งหมดนั้นนะครับพระเจ้าทรงมอบให้ทั้งคนผิดบาปไม่ใช่เฉพาะคนชอบธรรมนะครับมอบให้กับผู้ที่ไม่เชื่อและผู้ที่เชื่อนะครับ พระองค์ไม่ได้ทรงแบ่งแยกแต่ทรงมอบให้กับทุกคนนะครับ ดังนั้นนะครับพระคุณของพระเจ้านะครับมีอยู่รอบๆตัวเราให้เราที่จะเต็มล้นไปด้วยการขอบพระคุณเพื่อที่ถวายแด่พระเจ้านะครับเดี๋ยวขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงการขอบพระคุณผ่านทางพระธรรมสดุดีในบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนี้ ให้เราที่จะถวายการขอบพระคุณแด่พระเจ้าโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือมีเงื่อนไขก่อนถึงจะขอบพระคุณ เหมือนกับดาเนียลที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ยังที่จะขอบคุณพระเจ้า ผู้ที่ถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณให้กับพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงประทานความรอดมาให้กับผู้นั้น ให้เราที่จะฝึกการขอบคุณของเราซ้ำๆอยู่เสมอและขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆอย่างขอบคุณสำหรับพระคุณที่มาถึงเราโดยเท่าเทียมกันผ่านทางสิ่งรอบๆตัวเราซึ่งบางครั้งเราเอง อาจจะหลงลืมที่จะขอบคุณพระองค์ไป ในเวลานี้อยากจะให้เราที่จะได้อธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าได้ใช้เวลานี้ในการที่จะฟังเสียงของพระเจ้าและพูดคุยกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวให้เราที่จะอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่กำลังทำงานอยู่ในเวลานี้ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเขาในวันที่ยากลำบากให้เขาได้ มีการหยุดพักผ่อนและได้คิดใคร่ครวญถึงสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำงานอยู่ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมสร้างเรี่ยวแรงกำลังของเราทุกคนและประทานพระพรมาให้กับทุกๆคนด้วยในเวลานี้พี่น้องของเราหลายคนมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายขอพระเจ้าที่จะทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะทรงยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ที่จะมาสัมผัสและแตะต้องรักษา เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพ่อแม่พี่น้องของเราครอบครัวของเราด้วยที่อยู่ที่เมืองไทยขอพระเจ้าที่จะทรงเลี้ยงดูพวกเราอย่างไม่ขัดสนด้วย เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับกลุ่มสังคมไทยของเราที่เป็นเหมือนกับครอบครัวของเราเป็นเหมือนกับบ้านของเราที่อยู่ที่นี่ขอให้เราที่จะเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจความสมัครสมานสามัคคีให้ซึ่งกันและกัน เราอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เดี๋ยวให้เราอ่านคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอนด้วยกันครับ
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับทีมงานทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมซ้อม กันในวันนี้นะครับทั้งตากล้องทั้งทีมถ่ายทอดสดและทีมนักดนตรีนะครับขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรและก็เพิ่มพูนตะลันความสามารถของพี่น้องทุกคนมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องที่รับชมการนมัสการไลฟ์สดด้วยกันในวันนี้นะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนมัสการนะครับขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรด้วยกันนะครับ อย่างในช่วงนี้นะครับในเดือนที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเดือนแห่งการขอบพระคุณนะครับขอให้เราที่จะเตรียมจิตใจแห่งการขอบพระคุณที่จะมาร่วมขอบคุณพระเจ้าด้วยกันจริงๆนะครับให้เราที่จะ เป็นเหมือนกับผู้เขียนสดุดีใช่ไหมครับที่จะมอบการถวายการขอบพระคุณของเราเนี่ยมอบให้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะทรงประทานความรอดให้กับเรานะครับและสิ่งที่สองนะครับให้เราที่จะฝึกการขอบคุณของเราอย่างซ้ำๆอยู่เสมอนะครับให้การขอบคุณของเรานั้นออกมาจากใจเราเป็นอย่างกิจวัตรและให้เราที่จะขอบคุณสำหรับสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับขอบคุณสำหรับแสงแดดขอบคุณสำหรับพระอาทิตย์สายลมแสงแดดสองเรานะครับ <laughs> ทั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราจะขอบคุณพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะครับให้เราเดือนนี้ที่จะเต็มไปด้วยเดือนแห่งการขอบพระคุณจริงๆนะครับขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ